สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิชผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์ให้วิเคราะห์แปลนบ้านนะครับ เบื้องต้นตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้เราให้อาจารย์นั้นได้อัดเสียงคลิปวิดีโอครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านที่สนใจทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็ขอขอบคุณในณที่นี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือชื่อช่อง Channel ของอาจารย์นะครับ ฮวงจุ้ยชนะจนนะครับ ท่านใดชื่นชอบคอนเทนต์ของอาจารย์นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์นั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ให้คำปรึกษากับบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบแปลนบ้าน แปลนออฟฟิศ ออกแบบโลโก้ ตั้งชื่อนะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ เพื่อนำพาความสำเร็จให้กับลูกศิษย์นั้นได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดลับวิชาของอาจารย์นะครับในการดูฮวงจุ้ยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามภาคหลักใหญ่ๆนะครับ จะมีชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคนนะครับ ชะตาฟ้านั้นเมื่อเรารู้จังหวะดวงชะตาที่เราที่ดีเรารีบควรไขว่คว้าโอกาสของเราไว้นะครับ ชะตาดินก็คือชัยภูมิที่ตั้งนะครับ ถ้าเราดวงดี ดวงชะตาดีอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีนะครับ ก็สามารถเหมือนเสือติดปีกนะครับ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเร็วยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายชะตาคนนะครับ รู้จักขยันมานะอดทนนะครับ จะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวท่านได้นะครับ อันนี้เป็นบริการของอาจารย์นะครับ ถ้าท่านใดที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดหรือท่านที่ไม่สะดวก เชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยหน้างานนะครับ อาจารย์มีบริการนะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลกนะครับ ก็คือจะมีการตรวจวิเคราะห์แปลนบ้านหรือแปลนออฟฟิศต่างๆนะครับ ว่ามีการกระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพธุรกิจต่างๆ เพื่อส่งเสริมดวงชะตาให้กับตัวท่านและคนในครอบครัวนะครับ หรือท่านที่จะสร้างบ้านนะครับ ปีนี้ก็มาตรวจสอบดูว่า ทิศอสูรประจำปีนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ท่านสร้างได้หรือไม่นะครับ แล้วก็มีการเสริมด้วยการหาตำแหน่งโชคลาภอำนาจบารมี โดยเจาะเฉพาะดวงชะตาของบุคคลนะครับ ว่ามุมไหนของบ้านหรือมุมไหนของออฟฟิศที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภการเงินนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ at sign ไลน์อาจารย์มานะครับ พิมพ์ at sign L O G O แปดแปดแปด นะครับ อ่าวันนี้เราเข้าเนื้อหากันนะครับ รับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นครับ ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะมาวิเคราะห์ หนึ่งคือชัยภูมิตีรี่ภายในประตู เตาไฟเตียงเจ้าที่นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลนที่ลูกศิษย์ได้ส่งมานะครับ แปลนนี้เป็นการตรวจแปลนเบื้องต้นไม่ผูกกับดวงชะตาและองศาทิศทางนะครับ อ่าเรามาเริ่มวิเคราะห์แปลนกันเลยนะครับ อันนี้เป็นบ้าน บ้านชั้นเดียวยกใต้ถุนสูงนะครับ เรามาดูทิศก่อนนะครับ อันนี้เป็นทิศตะวันออก ทิศตะวันตก โอเค อันนี้ทางขึ้นบันได บันไดน่าจะขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นมามีชานพัก ขึ้นมาตรงระเบียง บริเวณนี้คือลานเหม่งตึ้งก่อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ ถือว่าบริเวณนี้ควรให้เป็นพื้นที่โล่งนะครับ ไม่ควรวางสิ่งของที่ขวางประตูทางเข้านะครับ ประตูนั้นเปรียบเสมือนปากนะครับ ปากคอยรับโชคลาภนะครับ พอเปิดประตูเข้ามานะครับ เจอผนังทึบ ถือว่าดีนะครับ แต่บริเวณนี้ควรมีสเปซนะครับ ที่ไม่ควรน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าสองเมตรนะครับ ก็คือ ถ้าสามเมตรกำลังดีนะครับ สามเมตรขึ้นไป บริเวณช่วงนี้นะครับ เปิดเข้ามา แต่นี้ที่เขียนไว้ อาจารย์ไม่แน่ใจน่าจะสามหรือสี่นะครับ ลองไปเช็คดูอีกทีนะครับ พอเดินเข้ามานะครับ ก็เป็นห้องนั่งเล่นยาวนะครับ มีหน้าต่าง พอเดินเข้ามาเป็นห้องพระนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นห้องนอนนะครับ ประตูเยื้องกันนะครับ อันนี้คือหน้าต่าง การออกแบบห้องพระนี้นะครับ ควรที่จะทำประตูอยู่มุมใดมุมหนึ่งของห้องนะครับ ก็ถ้าอย่างในเคสนี้นะครับ อาจารย์แนะนำว่าทำประตูตรงนี้ นี้ผนังนะครับ แล้วเราก็ตั้งหิ้งพระนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ หันหน้าไปทางหน้าบ้านนะครับ เพราะตรงนี้เป็นหน้าต่างนะครับ นี่คือห้องพระ ต่อไป เราไปดูห้องนอน ห้องนอนประตูทะแยงกันถือว่าดีนะครับ ถ้า การออกแบบอย่างนี้นะครับ ประตูควรเปิด แบบนี้นะครับ ผลักเข้าหากำแพงตรงนี้ ผมไม่แน่ใจครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่าง ถ้าเป็นฟังก์ชันแบบนี้ การหันหัวเตียงนะครับ ควรหันหัวไปทางหน้าบ้านนะครับ โดยฟังก์ชันเพราะตรงนี้เป็นบทหน้าต่างนะครับ เข้ามาทะแยงถือว่า ดีนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ย ต่อไปนะครับ ห้องนอนที่สอง สลับ ประตูนะครับ อันนี้คือหน้าต่าง หัวเตียงก็ควรที่จะอยู่ทิศทางเดียวกับห้องนอนหนึ่งนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นห้องน้ำ นี่ควรหันหัวเตียงไปทางห้องน้ำนะครับ แต่เราเจอปัญหานะครับ ประตูนี้ตรงกับหัวเตียง ดังนั้นนะครับ เราควรย้ายประตูนะครับ เข้าทางนี้นะครับแทน ต่อไปนะครับ มองห้องแต่งตัวย้ายประตูมาอยู่ฝั่งนี้ เพื่อให้ประตูไม่ชนกันนะครับ ลานเหม่งตึงโปร่งโล่งครับ ประตูรับทรัพย์ จุดไท่จีเป็นพื้นที่โล่งดีนะครับ ต่อไป บริเวณประธานของบ้านนะครับ ประธานของบ้าน ควรเป็นผนังทึบนะครับ ถือว่าจะดีนะครับ ต่อบุคคลในครอบครัวในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ เราก็ ไปห้องครัวก่อน เราอาจจะทำประตูห้องครัวออกบริเวณนี้นะครับ ไปที่ระเบียงหลังบ้านนะครับ <coughs> ดังนั้นนะครับ ประตูห้องครัว ก็สามารถอยู่บริเวณนี้ได้นะครับ เคาน์เตอร์ครัวเป็นตัว แอล ได้นะครับ เตาไฟ ซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็นี้เป็นผนัง อันนี้เป็นประตูทางเข้าห้องล้างหน้า อาหารล้างหน้า แล้วก็เข้าไปอีก เป็นห้องน้ำ ก็ถือว่าโอเคนะครับ <coughs> ก็แปลนนี้นะครับ เป็นการแก้ประตูซะส่วนใหญ่นะครับ ประตูตรงกันหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทกันนะครับ ก็ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับ ในการแก้แปลนหรือปรับแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ เพราะว่าแปลนนี้ ออกแบบมาก็ค่อนข้างถือว่าดีนะครับ ถามว่าอกเป็นบ้านอกแตกไหม ก็ถือว่า ถ้าประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านอกแตกได้นะครับ แต่เผอิญทางเข้าอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เข้ามาเจอผนังทึบ กระแสไม่ได้วิ่งพุ่งไปถึงหลังบ้านนะครับ กระแสมีการ หักเลี้ยวนะครับ หรือหักหลบนะครับ ก็ถือว่าแปลนบ้านนี้มีความค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์ของอาจารย์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ หรือท่านใดอยากจะให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยหน้างานนะครับ ก็ติดต่อพิมพ์ แอสไซน์ ไลน์อาจารย์นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ S I L O G O แปดแปดแปด นะครับ หรือท่านใดอยากตรวจแปลนบ้านฟรีนะครับ ตรวจ แปลนบ้าน ฟรีนะครับ ดูเบื้องต้นนะครับ ก็ แอสไซน์ ไลน์อาจารย์มาแล้วนะครับ แต่เรามีเงื่อนไขอย่างหนึ่งนะครับ อาจารย์ขออนุญาตนะครับ อัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านที่กำลังก่อสร้างบ้านนะครับ หรือท่านที่ อยากจะเรียนรู้เรื่อง ศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็เข้ามาติดต่อเข้ามาดูช่อง channel ของอาจารย์ได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ